สายฝนชีช้างพิธีกรสุดแซ่บมาเยือนงานบวงสรวงละครเรื่องใหม่จากทางช่อง 3 อีบัวกับไอ้ขวัญ ทั้งทีไม่พลาดที่จะพูดคุยกับ 3 นักแสดงนำเพื่อนคณินชอบประดิถะเดนิสเจลีลชาคัปปุน ยูโดทันทัศน์ธารินภิรมย์ที่จะมาให้พิธีกรของเราได้ขยี้ งานนี้มาดูกันว่า แต่ละคนจะเป็นที่สุดในกองเรื่องอะไรกันบ้างห้ามพลาดวันเสาร์ที่วันที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2566 กับเรื่องนี้ ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง Weekly พร้อมกันเวลา 16 นาฬิกาทาง www.3plus.com และแอปพลิเคชัน 3plus สายฝนชีช้างพิธีกรสุดแซ่บมาเยือนงานบวงสรวงละครเรื่องใหม่จากทางช่อง 3 อีบัวกับไอ้ขวัญ ทั้งทีไม่พลาดที่จะพูดคุยกับ 3 นักแสดงนำเพื่อนคณินชอบประดิถะเดนิสเจลีลชาคัปปุน ยูโดทันทัศน์ธารินภิรมย์ที่จะมาให้พิธีกรของเราได้ขยี้ งานนี้มาดูกันว่า แต่ละคนจะเป็นที่สุดในกองเรื่องอะไรกันบ้างห้ามพลาดวันเสาร์ที่วันที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2566 กับเรื่องนี้ ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง Weekly พร้อมกันเวลา 16 นาฬิกาทาง www.3plus.com และแอปพลิเคชัน 3plus สายฝนชีช้างพิธีกรสุดแซ่บมาเยือนงานบวงสรวงละครเรื่องใหม่จากทางช่อง 3 อีบัวกับไอ้ขวัญ ทั้งทีไม่พลาดที่จะพูดคุยกับ 3 นักแสดงนำเพื่อนคณินชอบประดิถะเดนิสเจลีลชาคัปปุน ยูโดทันทัศน์ธารินภิรมย์ที่จะมาให้พิธีกรของเราได้ขยี้ งานนี้มาดูกันว่า แต่ละคนจะเป็นที่สุดในกองเรื่องอะไรกันบ้างห้ามพลาดวันเสาร์ที่วันที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2566 กับเรื่องนี้ ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง Weekly พร้อมกันเวลา 16 นาฬิกาทาง www.3plus.com และแอปพลิเคชัน 3plus สายฝนชีช้างพิธีกรสุดแซ่บมาเยือนงานบวงสรวงละครเรื่องใหม่จากทางช่อง 3 อีบัวกับไอ้ขวัญ ทั้งทีไม่พลาดที่จะพูดคุยกับ 3 นักแสดงนำเพื่อนคณินชอบประดิถะเดนิสเจลีลชาคัปปุน ยูโดทันทัศน์ธารินภิรมย์ที่จะมาให้พิธีกรของเราได้ขยี้ งานนี้มาดูกันว่า แต่ละคนจะเป็นที่สุดในกองเรื่องอะไรกันบ้างห้ามพลาดวันเสาร์ที่วันที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2566 กับเรื่องนี้ ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง Weekly พร้อมกันเวลา 16 นาฬิกาทาง www.3plus.com และแอปพลิเคชัน 3plus